เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับมังงะเรื่องโดนเนรเทศเพราะอาณาจักรสงบเกินไปนะครับผมก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมถ้าทุกคนกดแล้วเราไปดูกันเลย เฮ้ยดูนั่นสิขืนไม่หนีมีหวังตายแหง ว้า การปรากฏตัวขึ้นของนักเวทผู้ไร้เทียมทานที่ไม่อาจใช้เวทมนต์โจมตีได้ โอ้โหใหญ่เบ้อเริ่มเชียว กันบาเรียเร็วเข้า จะบ้าเหรอ กับอีแค่บาเรียมันจะไปเอาอยู่หรือไง บาเรียจะพังแล้วเนี่ย บาเรียใหญ่ยักษ์นั่นมันอะไรนะ คนที่กางบาเรียใหญ่ขนาดนั้นได้คงไม่มีใครนอกจากเจ้านั่นแล้ว ชิล เลอาเรส เอ๊ะนักเวทประจำพระราชวังคนนั้นน่ะเหรอ เฮ้ยแกนี่มันอย่ามัวแต่ช่วยแมวแล้วช่วยคนก่อนดีกว่าไหมฮะ ใช่แล้วใช่แล้วใช่ใช่ พูดอะไรของนาย ฉันก็ช่วยแล้วไม่เห็นหรือไง ขอแสดงความยินดีกับการมั่นหมายด้วยนะครับท่านชิว ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มานะ ท่านชิวคะ มีอะไรเหรอเอเลน วันนี้ต้องสนุกมากแน่เลยนะคะ ว้าวสวยจังอะ นั่นสินะ งดงามจริงๆ จากนี้ไปชิวเรอาเรส ฮะหา นี่มันกำลังเกิดอะไร ชิวเรอาเรส แกถูกขับไล่ออกจากอาณาจักรเนื่องในข้อหาที่แกเป็นผู้ต้องสงสัยที่กำลังวางแผนโค่นล้มอาณาจักร หัวหน้าสโมสรอัศวิน ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลยนะ ถ้าตรวจสอบดูดีๆคุณก็รู้ว่านี่มันเป็นแค่การเข้าใจผิดชัดๆนะ พวกเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เจอเอกสารที่มีแผนการทั้งหมดในบ้านของแก บ้านของฉันเหรอ ขอโทษนะคะ เอเลน ฉันขอโทษที่เข้าไปในห้องของคุณโดยพลการนะคะ แต่ฉันเห็นว่าคุณแอบทำอะไรลับๆล่อๆทุกคืน ก็เลยลองเข้าไปจนไปพบกับสิ่งนั้นเข้า พูดอะไรของเธอ นี่เรากำลังโดนเล่นเหรอ ทำไมต้องเป็นเราด้วย เวทบาเรียของเราปกป้องอาณาจักรแห่งนี้จากทั้งการบุกรุกของอาณาจักรอื่นๆกับพวกมอนสเตอร์ แล้วทำไม เราคนนี้ถึงกำลังจะโดนขับไล่ออกจากอาณาจักรแบบนี้แล้วเนี่ย บ้าบอสิ้นดี เรื่องนี้ถึงหูขององค์ราชาแล้วหรือยัง แน่นอนอยู่แล้ว ในเมื่อเรื่องไปถึงฝ่าบาทแล้วที่นี่คงไม่ใช่ที่ของฉัน ควรอยู่ต่อไปแล้วสินะ ไม่มีเงินชดเชยเลิกจ้างให้เลยเหรอ ยังจะมีอารมณ์มาพูดจาล้อเล่นอีกหรือไง ฮ่าฮ่าฮ่านั่นสินะ งั้นฉันไปละ ไม่เข้าใจเอาซะเลย ทั้งที่เราไม่ได้ไปทำอะไรให้คนอื่นเกลียดขี้หน้าเลยแท้ๆ ที่ผ่านมาเราก็แค่ใช้ชีวิตเป็นมนุษย์สายปาร์ตี้เอง แล้วก็พูดเรื่องการเมืองไปเรื่อย แล้วช่วงนี้เราก็ฮอตมากจนมีแต่พวกลูกคุณหนูมาขอมั่นเป็นแถว มีแต่เรื่องที่ทำให้คนอื่นเกลียดขี้หน้า ทั้งนั้นเลยนี่หว่า จะว่าไปตอนที่เราประกาศมั่น ผมกำลังจะมั่นหมายกับผู้หญิงที่โคตรสวยแล้วล่ะครับ รู้สึกจะมีคนหนึ่งจ้องเขม็งมาที่เราด้วยนี่นะ ทำไมล่ะ เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยจริงๆนะ เราก็แค่อยากใช้ชีวิตให้เต็มที่ในแบบของเราเท่านั้นเอง ถึงเราจะโดนคนอื่นๆหัวเราะเยาะเพราะใช้เวทระดับต้นไม่ได้เรื่อง แต่ก็มีแค่เวทบาเรียนี่แหละที่พอใช้ได้ หลังจากนั้นเราก็เลยขัดเกลามันตลอดมา ขัดเกลา แล้วก็ขัดเกลาต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเราขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ใช้เวทบาเรียมือขมังอันดับหนึ่งแห่งอาณาจักรนี้ แต่เวทบาเรียที่เรากางไว้ให้กับอาณาจักรไม่ได้อยู่ได้ตลอดไป คาดว่าไม่นานก็คงถึงอายุของมันแล้ว การที่พวกนั้นไล่เราออกมาคงจะคิดกลยุทธ์รับมือเมื่อบาเรียพังลงเอาไว้แล้วสินะ แต่เราได้บอกพวกนั้นเรื่องที่มันจะไม่คงอยู่ตลอดไปแล้วใช่ไหมนะ เอ๊ะอาจจะลืมบอกไปแฮะ ลืมก็ช่างหัวมันสิ ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณครับ ที่เราเอาติดตัวมาด้วยได้มีแค่เงินนิดหน่อยกับนาฬิกาพกพาที่ทำมาจากทองคำเท่านั้น ถ้าไปตั้งต้นใหม่ที่มินันทางทิศใต้ที่กำลังเจริญรุ่งเรืองก็น่าจะเหมาะเหม็งดี ส่วนเมืองมนุษย์สัตว์น่าจะกลมกลืนเข้าไปได้ยาก ถ้าจะไปทางตะวันออกก็ต้องข้ามป่ามังกรไปให้ได้ก่อน ดูแล้วน่าจะยาก ส่วนที่ตะวันตกก็จะวนกลับไปที่เมืองหลวง งั้นก่อนอื่นไปทิศใต้แล้วกัน แต่ก่อนหน้านั้นก็ต้องกินให้อิ่มท้องก่อนสิ บางทีการโดนขับไล่อาจจะไม่ได้แย่ไปซะทีเดียวก็ได้แฮะ อร่อยชะมัด ขอบคุณสำหรับอาหารครับ เห็นจับตาดูกันมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว มีธุระอะไรไม่ทราบ นายต้องตายเพราะงั้นอย่าเกลียดแค้นกันเลยนะ จะไม่ยอมบอกคนที่คอยชักใยอยู่ที่เบื้องหลังหน่อยเหรอ ไม่ เป็นท่วงท่าที่เราคุ้นเคย พวกสโมสรอัศวินสินะ บาเรีย ทำลายอาวุธ โทษทีแต่ถึงเห็นอย่างนี้ ฉันก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้เวทบาเรียนะ ของแค่นี้นะ พวกเราคาดการเอาไว้หมดแล้ว แล้วถ้าเวทดีบัฟล่ะ เป็นไง ก็เปิดใช้งานแล้วนี่ไง แรงโน้มถ่วงเหรอ อุตส่าห์ใช้เวทระดับนี้เพื่อฉันเลยเหรอ ขอโทษนะ บาเรียสะท้อนเวทมนต์ โทษทีนะที่ฉันใช้ได้แค่บาเรียป้องกัน แต่ถึงจะเห็นสภาพแบบนี้ฉันก็เป็นผู้ชายที่ปีนป่ายขึ้นไปเป็นถึงนักเวทบาเรียประจำพระราชวังเลยนะ ทั้งที่ได้ยินมาว่าเป็นแค่นักเวทบาเรียทั่วๆไปแท้ๆ ถึงจะพอเดาๆได้ แต่ขอถามหน่อย นายจ้างพวกนายเป็นใคร บอกไม่ได้หรอก เวทมนต์นี้กลายเป็นของฉันตั้งแต่วินาทีที่มันโดนสะท้อนกลับแล้ว และมันจะไม่คลายออกจนกว่าฉันจะออกคำสั่ง ปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปจะดีแล้วเหรอ เอาเถอะยังไงก็ต้องเป็นหัวหน้าสโมสรอัศวินอยู่แล้วละสิ งั้นเปลี่ยนคำถามแล้วกันนะ ยังมีคนอย่างพวกนายอยู่อีกหรือเปล่า แค่นี้เลย บอกฉันหน่อยเถอะ ในเมื่อพวกเราล้มเหลวก็จะมีคนมาไล่ล่าคุณอีก ดูเหมือนว่าท่านผู้นั้นต้องการฆ่าคุณให้ตายเพื่อป้องกันไม่ให้คุณกลับไปมีอำนาจอีกนะ หืมงั้นสินะ แค่นั้นเองเหรอ ถึงฉันเก่งแต่เรื่องป้องกันแต่คนอย่างพวกนายนะ จะให้สู้ด้วยเมื่อไหร่ก็ได้ ยังไงถึงพวกนายจะใช้ความพยายามทั้งชีวิตก็โจมตีฉันไม่เข้าหรอก แพ้รับคาบเลยนี่สินะ พลังของนักเวทประจำพระราชวัง แล้วเจอกันนะ เอาละ ตอนนี้เราจะแอบอยู่เงียบๆในอาณาจักรไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ถึงเส้นทางทิศใต้จะดูมีความเสี่ยงน้อยที่สุดแต่ป่านนี้ พวกที่ตามมาไล่ล่าเราก็คงไปดักรออยู่ตรงนั้นกันหมดแล้ว ทิศเหนือเองก็คงเหมือนกัน งั้นก็หมายความว่าเรามีแค่ต้องมุ่งหน้าไปยังทิศตะวันออกที่ไม่คิดว่าจะมีมากที่สุดแทนงั้นสินะ ได้ยินข่าวลือมาว่าแถวนั้นแมลงเยอะด้วย จำไว้เลยนะเว้ย ไอหัวหน้าสโมสรอัศวินบ้า ถ้ามีหนอนตกใส่ไหล่ฉันแล้วก็ฉันตามไปฆ่าแกถึงบ้านแน่ แมลงค่อยยังชั่ว ยัง ว้า ไม่ อะ อะไรกันแค่มังกรเองเหรอ ยังเมินค่าได้อีกหรือ ช่างเป็นมนุษย์ที่น่าสนใจเสียจริง ทางนี้ต่างหาก พูดภาษาคนได้ด้วย หรือว่านายจะเป็นมังกรที่ยิ่งใหญ่ ข้าคือบาฮามุต และเป็นมังกรสายพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุด เจ้านี่แปลกจริงๆเลยนะ ที่ไม่เคยได้ยินคำล่ำลือของข้า ชักจะน่าสนใจขึ้นมาทุกทีแล้ว เดี๋ยวข้าจะจับเจ้ามากินด้วยตัวเองให้ได้เลยคอยดู ไม่ละเกรงใจ การโจมตีของข้าผู้นี้โดนสะท้อนหรือ ก็แค่สะท้อนกลับด้วยบาเรียเอง ไม่จริง บาเรียสะท้อนทางกายภาพ โอ้โห กระเด็นไปไกลเลยแฮะ เป็นหอกหรือไง แต่ก็สมแล้วจริงๆ ทำไมกัน ทำไมข้าถึงทะลวงเวทมนต์ของมนุษย์ต่ำต้อยไม่ได้ บาเรียที่ทะลวงได้ก็เรียกว่าบาเรียไม่ได้นะสิ อึนี่แค่เวทบาเรียงั้นหรือ ทำไมเวทมนต์ระดับต้นพันนั้นถึงได้แข็งแกร่งถึงเพียงนี้กัน ก็ฉันขัดเกลาแค่เวทบาเรียอย่างเดียวทุกวันมาตั้ง10 ปีนี่นา จะให้มันแข็งแกร่งแบบนี้ก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหน มันเพียรพยายามมาตลอดเลยนะจ๊ะ บอกให้ บ้าน่า เป็นไปไม่ได้ มันต้องมีหนทางที่จะพังทลายลงได้บ้างสิ บาเรียสะท้อนทางกายภาพ คิดถูกจริงๆที่กางบาเรียไว้ล่วงหน้า ถึงมองแค่ผิวเผิน จะเหมือนล่าแสงแต่ลักษณะทางกายภาพของมันไม่ต่างอะไรไปจากลาวาสักเท่าไหร่เลย งั้นเราต้องใช้บาเรียสะท้อนเวทมนต์ เป็นได้แค่มนุษย์ชั้นต่ำแท้ๆ มังกรสายพันธุ์ชั้นสูงสุด นี่เปราะบางกว่าที่คิดแฮะ เอาเถอะมันก็แค่หมายความว่าพลังของเราสุดยอดมากเท่านั้นเอง เอาละไปทางที่มังกรเปิดไว้ให้แล้วกัน พอดูแบบนี้แล้วเวทมนต์นี่ไม่ต่างอะไรไปจากภัยธรรมชาติเลยแฮะ เมื่อกี้โดนเข้าไปจังๆเลยสินะ ของแบบนั้นขนาดมังกรก็คงทนไม่ไหวแล้วนะ ฮึบ อ้าว เจ้าเองหรือ เมื่อกี้บังอาจเล่นใหญ่เชียวนะ ฮึฮึ เอ๊ะใครนะ ก็ข้าไง บาฮามุดนะ ไม่ได้แปลงร่างเป็นมนุษย์มานาน ถ้าจำไม่ผิด น่าจะประมาณนี้สินะ บาฮามุดไอ้มังกรตัวเป้งเมื่อกี้น่ะนะ ใช่แล้ว ข้าใช้เวทมนต์แปลงร่างมาเป็นมนุษย์ยังไงล่ะ ก่อนอื่นใส่เสื้อผ้าก่อนได้หรือเปล่า จริงด้วยมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องใส่เสื้อผ้าสินะ ข้าลืมไปเสียสนิทเลย ช่วยไม่ได้นะ โอ้ แต่เธออยู่ในป่านะ แต่งตัวแบบนี้มันไม่เห็นเนื้อเห็นหนังไปหน่อยหรือไง อย่าขอให้มันเยอะมากนักนะ ช่างมันเถอะ จริงสิในเมื่อเจ้าเป็นมนุษย์คนแรกที่ข้าไม่ได้กิน แล้วก็น่าสนใจดีด้วย ข้าจะยอมตามไปด้วยก็แล้วกัน หืม รู้ทางหรือไง แน่นอนสิ งั้นจะมาก็มาไหนๆ ฉันก็กำลังเบื่อแล้วก็เหงาอยู่พอดี งั้นหรือ งั้นเจ้าไปก่อนได้เลย ข้ามีเรื่องต้องเตรียมตัวนิดหน่อยนะ เจ้าไม่ระวังตัวเองมันสายไปแล้วล่ะ อะ โทษทีนะ ฉันกางบาเรียล่องหนไว้ตลอดนะ น้อย บาเรียสะท้อนทางกายภาพ อึก อ้อไปกันได้แล้ว หิวจังเลยนะ เฮ้ เป้าหมายของทั้งสองคนที่แข็งแกร่งที่สุดจะเป็นที่ไหนกันนะ เอาละครับ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผม ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมรอติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ